มีคนบอกว่าความสุขของคนเรา คือการได้ออกไปเที่ยว แต่บางคนก็บอกว่า ความสุขของเราคือการนอนอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร จริงๆ แล้วเราไม่ต้องเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับใคร อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำมันเถอะค่ะทำมันออกมาด้วยความรัก และเราก็ควรปล่อยวางแล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดบนโลกใบนี้ก็คือเวลาค่ะ
สะอ่อนแท้เนาะสะอ่อนสาวบ้านนาผู้งามแท้ละมีคู่แล้วละบ่ไออยากจับจองอีนางละแท้ละเนาะเป็นไปได้บ่ถ้าน้องบ่มีไผสินสอดเท่าใดที่หามาแต่งน้องสาวอีพ่อแม่เจ้าเล่าใจหายบ่เนาะลูกสาวเพิ่นงามตาตาเพียงกะดอมาเจ้าเด้เนาะพ่ออยากขายหน้ามา แต่ง บ่ฮีบ่ว่าสาวบ้านนาคนงามจังใดก็ตามอายมาเจ้าเด้อลาคนเก่าลาล่างปล่อยอีลาน้องน้ำตาอายขอเธอนะรักษาใจสาวนาน้อยเห็นอายบ่ลอแต่ใจอายลอหลายๆหักกันที่ใจลองเบิ่งบ่น้อลาเงินคำกำก่อนอายหายขอแต่ว่าน้อน้องสาวนา เปิดใจให้อายก็พอ แก้มแดงแดงนวลอ่องต้องเทได้สาวขันขอหักเจ้านี่เป็นไปได้อยู่บ่ผู้สาวนาน้อยสิรับรักอายอยู่บ่เปิดใจแน่นอนอายนี่พร้อมจริงใจ เปิดใจสาลาสาวบ้านนาคนงามอายสิเป็นยามเฝ้าประตูหัวใจสิบ่ให้เจ็บปล่อยใจซ้ำคือผู้ใดแค่น้องเปิดใจอายก็พร้อมดูแล
แต่ละมื้อแต่ละเว็นซุมเจ้าเอ้ยข่อยน่ะหาแต่เรื่องยากใส่เจ้าของข่อยบอกแล้วหันข่อยอยู่บ้านน่ะข่อยเหลียวเห็นหม้องใดลกหูลกตาข่อยบ่ได้ข่อยคิดว่าเฮียนข่อยหลังน้อยๆต่อไปนี่สิเต็มอาญะเพราะหยังนี่ไง ซุมเจ้าข่อยสั่งอีหยังมานี่ซุมเจ้าเห็นบ่นี่โอ้ มัน ปัดไปโทรศัพท์ไงปัดไปปัดมาว้ายทีนี้ของมันต้องมีอ่ะเออของมันต้องสำคัญจังสินะข่อยก็กดสั่งปั๊บเว้ยมือลั่นน่ะได้มาอันนึงเนี่ยเห็นไหมชั้นวางของอ่ะเพราะว่าวัลภาเห็นโต๊ะของวัลภามันรกเกินไปเนาะวัลภาก็เลยสิจัดการเนี่ยบัดนี้ซุมเจ้าเจ้าคิดว่าข่อยสิประกอบได้บ่นี่อู้ข่อยเก่งอยู่แล้วเพราะว่าข่อยเป็นเมียสร้างแด้อ่าผัวข่อย เราเป็นสร้างใหม่นะเราตอกดีแท้เด้ซุมเจ้า <laughs> ข่อยก็ลอกมึงตี้ข่อยก็หมุนเป็นคือกันจับหน้าใส่หลังจับหลังใส่หน้าซุมเจ้าเอ้ยหมุนไปหมุนมาคืออยู่อืมคืออยู่เพราะว่าเฮาหยังเฮาเป็นเมียสร้างแด้เสียชื่อเสียงบ่ได้เด้เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นเฮ็ดให้มันคล่องข่อยเห็นซุมเจ้าเห็นบ่นี่ซุมเจ้าเห็นบ่นี่โอ้ยข่อยคือเก่งแท้ซุมเจ้าห้างเที่ยวข่อยย่องเจ้าของข่อย มักเว้ากับเจ้าของผู้เดียวเด้หน้ากระจกคือกันข่อยย่องว่าเจ้าของอุ้ยวัลภาเธอคืองามแท้วัลภาเธอคือเก่งแท้ข่อยสิมีพลังในการทำงานของข่อยทุกสิ่งทุกอย่างเห็นบ่นี่ติดแล้วเดี๋ยวนี้เห็นบ่ติดตรงไอ้นี่มันเห็นบ่เออขามันมาแล้วบัดนี้ซุมเจ้าขามันมาแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เห็นบ่ข่อยก็สิจัดของใส่ให้มันเรียบเรียบร้อยเด้บัดนี้เห็นบ่นี่ของที่ข่อยเอามารีวิวนี่แหละซุมเจ้าเอ้ยขายได้ขายบ่ได้แน่ก็ซ้ำหัวปอดมันเถาะดูดีก็ดีดูซื่อๆเอาซุมเจ้าหายใจถิ่มซื่อๆบ่ได้เด้ชีวิตเด้อนะเออผู้ใดพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปโลดมันเป็นประสบการณ์ชีวิตตัวการขายของการเป็นนักรีวิวนี่บุเจ้าอืมหันบ่ลองกับบ่รู้บ่ดูนี่เรียบร้อยไปเลยมึงเจ้าโอ้ยสะอาดหูสะอาดตาผัวลงมาก็สิบ่จมให้อีหยังเธอเอาจอไอ้แจเอายอไอ้แยะของเธอนี่จะเป็นหยังเป็นหยังอุยุอะยะอู้